สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน เปแอสเชจะเอาแรชฟอร์ดให้ได้เรื่องราวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องและกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับสมาชิกในกลุ่มจะได้ร่วมทายผลฟุตบอลโลกเพื่อลุ้นของรางวัลมูลค่ามากกว่า 1 ล้านบาท แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับหลังจากมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และสามารถเจรจาย้ายทีมล่วงหน้าไปที่อื่นได้แบบไม่มีค่าตัวทันทีในช่วงเดือนมกราคม โดยทางแมนยูก็ยังมีออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปี ซึ่งในตอนนี้ทางสโมสรก็กำลังพยายามเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับดาวยิงทีมชาติอังกฤษอยู่ เพราะยังต้องการรั้งตัวเขาเอาไว้ต่อไป แต่ทว่าล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากเดอะมิเรอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมมหาเศรษฐีจากฝรั่งเศสเนี่ยกำลังจะเตรียมพร้อมยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลกว่า 850,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อเป็นค่าเหนื่อยให้กับนักเตะวัย 25 ปีได้พิจารณา ซึ่งมันจะทำให้แรชฟอร์ดกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกครับ และนอกจาก เปแอสเช ที่อยากได้ตัวแรชฟอร์ดแล้วก็ยังมีทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจับตาดูสถานการณ์อยู่เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าตัวเลขที่ออกมามันไปไกลเกินกว่าที่พวกเขาจะสามารถจ่ายได้ครับ โดยนักเตะที่มีโปรไฟล์ดีและอายุขนาดนี้อย่างมาคัส แรชฟอร์ดเนี่ยเชื่อกันว่าถ้าหากมีการย้ายทีมจริงๆ เขาจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 70 ล้านปอนด์ ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าหากแรชฟอร์ดย้ายทีมแบบฟรีๆ สโมสรใหม่ก็จะประหยัดเงินค่าตัวไปได้มหาศาลเลยทีเดียวครับ ก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะ รวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับ อย่าลืมนะครับ จบคลิปนี้แล้วยังมีคลิปวิเคราะห์บอลให้ได้ติดตามกันเช่นเคยเหมือนเดิม วันนี้หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ